ป๋ามานิด ป๋ามานิดขึ้นไป สงสัยมันแข่งรถกันบ่แข่งรถขึ้นขึ้นไปแล้วบ่เห็นเขาเฮ็ดงานอยู่บ่
สิแม่นแหล้ว
เจ็บหนักนี่น่ะ
ขนาดกินกันยังนอนกินลีโอ สิว่าคัก เบิดละจีจี้เบิดไวแท้ โอ้ลีโอคือเบิดช้าแท้ <laughs> เบิดไวแท้จีจี้ แซ่บบ่ เอา ไปหนีก่อน เขาปิดเลนหนึ่ง
ปิดเบิดเลยบ่ให้รถขึ้นมาแล้ว
เขาเฮ็ดงานกันฝั่งหนึ่ง
ตอนแรกตอนแรกมันปิดเลนหนึ่ง
เป็นอะไรพี่
น่าจะเกิดอุบัติเหตุนะครับ
อุบัติเหตุแล้วที่ท่าแล้วก็กางร่ม
เพราะว่าข้างบนเขาปิดถนนเลนหนึ่งเหลือไว้เลนหนึ่ง
น่าจะเจ็บหนักอยู่อ่ะเพราะว่าพวกนี้มันไม่เข้าไปเข้าไปมันไม่เข้าไป
ก็ปิดทั้งหมดเลยอะขึ้นไม่ได้อะ
เออไม่ให้ขึ้นแล้ว